สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ challenge นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด สองห้าหกห้า ค่ะ กับเกม Plant versus Zombie Hero ช่วงนี้อาจจะมีคลิปน้อยลงนิดนึงนะคะ เป็นช่วง renovate บ้านอยู่เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ปุ๊กจะกลับมาลงคลิปถี่ๆเหมือนเดิมแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะมีน้อยสุดคือวันละคลิปนะคะ มากสุดก็น่าจะวันละสองคลิปนะคะ ประมาณนี้ <laughs> โอเค วันนี้นะคะเราจะได้เล่นเป็น Nightcap ค่ะ เป็นตระกูล plant นะคะ เป็นเห็ด นี่ไง มันถือเห็ดอยู่เนี่ย แล้วก็ skill แรกของ Nightcap นะคะ สร้างเห็ดสองอันที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งนะคะ ใน random lane ค่ะ skill ที่สองนะคะ ตัวนี้เด้งซอมบี้ random ซอมบี้ขึ้นมือไปค่ะ skill ที่สามนะคะ plant ทั้งหมดที่ลงเล่นไปแล้วนะคะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่ง skill สุดท้ายนะคะ Mushroom สร้างเห็ดตัวหนึ่งนะคะ ที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งแล้วก็มี anti-hero สองก็คือถ้าเกิดเลนนั้นไม่มีซอมบี้นะคะ ก็จะ damage บวกไปอีกสองแล้วตอนเล่นการนี้นะคะ ก็จะสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนั้นด้วยค่ะ เอาละวันนี้นะคะ ทางซอมบี้เนี่ยเขามีตัว Octo Zombie ด้วย ตัวนี้นะคะสามารถเล่นในน้ำได้ด้วย แล้วก็มี skill Frenzy ด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าทำลาย plant ได้ก็จะยิงเข้า plant hero ต่อ และเมื่อซอมบี้ตัวนี้ถูกทำลายก็จะเด้งการ์ดตัวเองกลับขึ้นมือค่ะ การ์ด Octo Zombie นะคะ ก็มีมูลค่าแปดสมองค่ะ เอาละปะ Nightcap versus Brain Freeze ค่ะ โอ้วันนี้เป็น Puzzle Mode เหรอ โอเค เลือดทางนู้นนะคะ มี สิบเอ็ด ส่วนทางเรามี หนึ่ง นะคะ เราโดนทีเดียวนี่คือตายเลย เอาละเดี๋ยวมาวางแผนกันก่อน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันว่าพืชเรามีอะไรบ้างในมือนะคะ เรามี Leaf Blower อยู่สอง สองตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถเล่นในน้ำได้ด้วย และถ้าเกิดตัวนี้นะคะ เล่นบนการ์ดปูพื้น ตัวนี้จะเด้งซอมบี้ขึ้นมือไปค่ะ แล้วก็เรามี Wild Berry นะคะ ตัวนี้เนี่ย damage สี่เลือดหนึ่งนะคะ แล้วก็มูลค่าสองดวงอาทิตย์ ตัวนี้เมื่อเล่นปุ๊บนะคะ มันจะย้ายไป random lane อื่นค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้คือตัว Cosmos ค่ะ ตัวนี้ถ้าเราเล่นปุ๊บนะคะ แล้วหลังจากนั้นมีการเล่นการ์ดปูพื้นนะคะ ไม่ว่าทางเราเล่นหรือว่าทางซอมบี้เล่นนะคะ การ์ดปูพื้นแต่ละครั้งนะคะ จะทำให้ตัวนี้ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายเป็นการ์ด trick ค่ะ Lava Guava นะคะ ตัวนี้พอเล่นปุ๊บเนี่ยจะสร้างสอง damage ให้กับเลนกลาง เลนซ้าย เลนขวาค่ะ แล้วก็หลังจากสร้างสอง damage เสร็จปุ๊บนะคะ การ์ดนี้ก็จะปูพื้นนะคะ เป็น Hot Lava ค่ะ Hot Lava ก็คือก่อนการโจมตีเนี่ยจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับ plant และซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ค่ะ เอาล่ะ ตัวปลาหมึกนะคะ เราพูดไปแล้ว เออ มันมี skill Frenzy ด้วย โอเค แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ Space Pirate ค่ะ ตัวนี้มี anti-hero สองด้วย ถ้าเกิดไม่มี plant อยู่ในเลนนั้นนะคะ ก็จะ damage บวกสอง ซึ่งปกติตัวนี้มันสามใช่ปะเนี่ย พอไม่มี plant เนี่ยมันกลายเป็น damage ห้าเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเล่น plant ในเลน เลน เลนนี้นะคะ เลนที่มันอยู่อะค่ะ มันจะหนีไปเลนอื่นค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ายังมีช่องให้มันหนีได้นะ มันก็จะหนีไปค่ะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ สิบเอ็ด damage เหรอ เราวางตัวนี้ก่อน เพื่อให้ตัวนี้นะคะ มันหนีมาตรงนี้ แล้วตัวนี้มีสอง มีเลือดสอง ตัวนี้มีเลือดสองนะคะ เราก็จะปูพื้นตรงนี้ค่ะ อ่ะเราทำลายได้สองตัว เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เรามีการปูพื้นแค่เนี้ย เราก็น่าจะเด้งไอ้สองตัวนี้ออกนะ เดี๋ยวขอเช็คเช็ค damage แป๊บหนึ่ง สาม สาม หก หก เป็นเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด อ้าวพอดีนี่ เออ งั้นก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เด้งตัวนี้ไป เพราะว่าตัวนี้นะคะ เล่นบนการปูพื้นก็จะเด้งซอมบี้ได้ วางนี้ แล้วก็เด้งอีนี้ไป ออกไป เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เรียบร้อย สิบเอ็ด damage พอดีค่ะ แถมเราไม่โดนสัก damage เลย ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ challenge นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด สองห้าหกห้า ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ รอกันใหม่ ดูกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ